พอแล้วจะมาตายในทุกขั้นตอน เดี๋ยวรอกินเลย อย่าพูดว่าเราจะทั่วขัว เราจะคั่วถั่วให้หอม หลายคนมาบอกว่าเมนูขายดีของบ้านท่าน้ำนนท์สาคูไส้หมูอะฉันไปรับคนอื่นมาขายโนค่ะ สูตรฉันทำเองนะคะ เดี๋ยวนี้จะทำโชว์ ความอร่อยของสาคูไส้หมู มันคือการใช้หอมแดง มันต้องสับละเอียดนะ อย่าลืมสามเกลอตัวนี้คือของดี น้ำตาลปี๊บนะคะ หัวไชโป๊แบบหวานนะ ไม่ใช่แบบเค็ม ตัวเมล็ดสาคู แช่น้ำเอาไว้นะคะ เนี่ยสำคัญที่สุดของไส้สาคู คือแถมแถมถั่วลิสงทำไมต้องใช้ถั่วสดใหม่ หลายคนจะรู้ว่าถ้าเรากินถั่วที่ไม่สะอาด มีเชื้อรา มีเชื้อโรคและเป็นมะเร็ง มีสารก่อมะเร็งในถั่วที่ไม่มีคุณภาพ อันนี้พี่เปิดใช้ถั่วจาตราสามบัว เขาจะมีวันหมดอายุ วันผลิตนี้เลยให้ทานก่อนนะคะวันที่ 26 เดือน 6 2025 ก็คือมีเวลายังไม่หมดอายุ เดี๋ยวเราจะเริ่มคั่วถั่วก่อนเลยอันดับที่1นะคะ พอคั่วถั่วเสร็จแล้วต้องตำถั่ว พอตำถั่วเสร็จถึงจะผัดไส้ พอผัดไส้เสร็จถึงจะห่อ พอห่อเสร็จถึงจะนึ่ง พอนึ่งเสร็จถึงจะได้กิน มันเป็นเมนูที่ต้องใช้ความสามารถมากๆ เราจะคั่วถั่วให้หอม อย่าพูดว่าเราจะทั่วขัว เราจะคั่วถั่วให้หอมนะคะ ถั่วหอมมากเธอ หอมจริง สามเกลอมันเป็นทัศเน่ห์ของอาหารไทย เธอรากผักชี พริกไทยกระเทียมผัดไส้แบบนี้เลย น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บอย่างดี ได้เวลาใส่หมูนะคะ เดี๋ยวต้องปรุงรสนะคะ เราต้องดูว่ารสชาติเป็นยังไงเราเอาตามชอบเลย ฟังนะนี่คือเทคนิค อย่าใช้หมูเนื้อแดง 100% ไม่ทำให้หมูแห้งต้องติดมันด้วยนะคะ ถั่วจากสามบัวที่เราซื้อมา เวลาเราเลือกใช้ถั่วเนี่ย เราเลือกใช้ถั่วที่เรามั่นใจเรื่องสุขภาพเนาะ เพราะว่าถั่วไม่ดีเหม็นหืน อย่างตาสามบัวเนี่ยพี่บอยมั่นใจใช้คำว่ามีมาตรฐานอะผู้อย่างที่เรากินอะเราก็ไม่ต้องมากลัวเรื่องจะมีเชื้อราไหมไม่ต้องเลยเลิศไม่มีผิดหวังนะคะ กว่าจะได้กินมันไม่ได้เรื่องง่ายนะคะ นี่เรากำลังทำสาคู ยังไม่ได้เต็มมันยังไม่เป็นรูปเต็มที่ เราจะทานสาหมูไอ้เราจะทานสาหมูไส้ขูไอ้เราจะทานสาคูไส้หมูกันใหม่นะไอ้
ถูกแล้ว
ทำเองทุกขั้นตอนนะคะอร่อยมาก ถ้าเราใช้ถั่วที่มีคุณภาพถั่วที่แบบว่าสดใหม่ ทานไปกลิ่นถั่วจะดีมากหอม ใครอยากทำเมนูนี้นะคะ ไม่มีสูตรให้ ถ้าใครอยากได้ถั่วทำกับข้าว พี่บอยมีปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ หรือไปซื้อได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ดี